นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ บั้งไฟแสนที่สอง จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไป เดินสาม ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหมู่หกหมู่สิบ ด้วยกับท่านกำนันด้วยนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญขอเชิญ นะครับ
แม่นเนี่ย
พี่น้องครับพี่น้องครับจับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟ จับตาดูที่ฐานจุดบั้งไฟตอนนี้ทุกอย่าง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อ แข่งขึ้นมานะครับ เกิดนะครับ บรรจงสร้าง นะครับขอเชิญทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหมู่หกหมู่สิบหกเบอร์ก็ท่านกำนันหมู่สิบสามท่านสมาชิกอบตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาตะแบงของแท้
นะครับทุกอย่างพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อม นะครับพร้อมนะครับ เราจะนับถอยหลัง เราจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งจุด ครับพี่น้องเห็นไหมครับทางด้านช่างเอกกับช่างประยูนไม่น้อยหน้ากันหรอกครับตบมือดังๆให้กับนายช่างเอกครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือบุญประเพณีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านของพี่น้องผู้แก่ที่ไหนนะครับผมมองไม่เห็นนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นะครับสุดยอดเป็นต้องผู้ใหญ่ตุยนี่นะ เอาครับพี่น้องเอ้ย จะจะยาน สุดยอดบั้งไฟของโซนท่านกำนันประดับนะครับโอ้ยเพิ่งเป็นกำนันจุดก็ขึ้นยังไงเนาะ ดูสัญญาณครับผมจะนับถอยหลังนะครับตอนนี้ ตอนนี้พี่น้องจับตาดูให้ดีๆที่ฐานจุดบั้งไฟ บั้งไฟแสนบั้งที่สี่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกอบต จากหมู่ที่สี่หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสี่ ทุกอย่างพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วผมจะนับถอยหลังจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สามสองหนึ่งจุด
ไปจะล่ำเริ่มจะล่ำไป ไปเออไปไป
ว่าแต่ละบ้าง ทำมาการดูพร้อมกันเลยนะครับ
เหยียบลำวะ
ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบั้งไฟแสนบั้งที่หก นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ท่านสมาชิกอบตหมู่ที่สอง ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพุ่มแก่ ทุกอย่างพร้อม ทุกอย่างพร้อม เราจะนับถอยหลัง เราจะนับถอยหลังนะครับห้า สี่ สาม สองหนึ่งเจ็ด ขึ้นแล้ว
ไม่อยากให้มีอันตรายเกิดขึ้นนะครับมันไม่แน่นอนนะครับขอให้ขยับออกไปมีอันตรายนะครับ เพื่อว่าความปลอดภัยของเรานะครับความปลอดภัยของเรานะครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ ปีต่อไปจะยิ่งใหญ่นะครับจะยิ่งใหญ่กว่านี้ถ้าพี่น้องให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ
นี้ จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้มากขนาดไหน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านปออุโส นะครับจากอำเภอนาแกของเรานะครับท่านเมธาชูจันทร์นะครับที่จะนะครับมาจุดบั้งไฟให้กับพวกเราในวันนี้ นะครับเราจะนับถอยหลังนะครับเราจะนับถอยหลังทุกอย่างพร้อมเจ้าหน้าที่บั้งไฟพร้อม ผมจะนับถอยหลังครับห้า สี่ สามสองหนึ่งจุดครับ เอาดูที่ฐานจุดไฟขึ้นแล้ว
โอ้ยเล่นทางอีก
ครับครับนี่แหละครับคือ ความร่วมแรงร่วมใจครับร่วมแรงใจลูกน้องท่านเพียบครับวันนี้ลูกน้องท่านเพียบร่วม